หนึ่ง โอเค แล้วก็จะไป ทำอาหารเช้าวัฟเฟิลกินกันนะฮะ โอเคเราทำมา ปั๊บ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  โอเค ไอ้สัส กูไล่เลยเดินมาไล่เลย กูไล่เลยไม่ไล่หรอก สงสารเด็กมัน เชี่ยมันก็เรื่องมากจริงเลยสัตว์มึงโลภมากจริงเลยดิไอ้เหี้ย โคตรโลภมากเลยยังได้สกัดฤดูร้อนเฮ้ย ไปมาแล้วไอ้ไป เหี้ยอะไร โอเคคราวนี้ยังโอเคอยู่ เอามาแดกได้ โอเคอยู่แค่คนเดียวเนี่ยก็ดีเหมือนกันนะ หิว โอเคเราหิวแล้วเราก็กินกันเลยซัดไม่ยั้งโอ้โหคนเล่นก็หิวนะ ดูมันกิน มันกินยังไงเนี่ยมันใส่หน้ากาก เอาซ่อมจิ้มมาเอาซ่อมจิ้มมา โอเคพอซ่อมจิ้มเสร็จเนี่ยเราก็จะไป ใช้สิ่งนี้โอเคเราก็จะ เอามาหางานต่อ นะฮะ โอเคเราก็จะกอให้มันไวๆต้องมาล้างจานเอง มาฉี่มาเหี้ยอะไรก็ เดี๋ยวเราก็จะมาหยิบด้านนอกนะฮะเราก็จะมาหางานทำกัน โอเค นักวิทยาศาสตร์เหรอนักกีฬาการศึกษา ไม่ผมว่าคุณเนี่ยน่าจะเอาไอ้พวกเนี้ยรีไซเคิลนั่นละแล้วก็เอานี้ไป รีไซเคิลซะนะฮะ ผมก็ต้องรีบจ่ายบิลก่อนนะฮะ ทำงาน อาชีพ ไปทำงานแต่ว่า ครั้งตอน21ผมจ่ายบิลก่อนแล้วกัน โอเค เนี่ยผมก็จะไป พื้นที่ส่วนกลาง ซึ่ง ผมก็ จะไปหาแถวโจรมุมตึกจะบอกว่า โอเคได้สำหรับละ โอเคเราก็จะไปเลย ล้อใหญ่ล้อหน้าล้อเล็กล้อหลังใหญ่กว่าล้อหน้า โอเคโอ้โหแหลกขึ้นมาทันตา เห็นนะฮะ ทำอะไร มึงทำอะไร มึงทำอะไร อ๋อทำน้ำแข็งใส อยากทำน้ำแข็งใสก็ไม่บอกไอ้น้องเอ้ย
Woo. Oh.
โอ้โห
Neat.
ทำแข็งใสเลย อยู่ดีมึงก็ทำเองกินเอง ไปปาดหน้ามึงได้ไหมเนี่ย
Obi.
พูดคุยอะ
Oh. Oh.
เอาไม่ต้องพูดแล้ว
Ubi Gobli hurt?
เฮ้ย
Babwijo.
กูแย่งไอติมเด็ก
Well,
กูแย่ง
is the Bob. Slim Barbzo. Haritab. Zenziga Ba Mobsa. Ujdali.
กลับไปกลับ
Flarby Mikatso.
ไอ เด็กจ๋า
Sada?
ลองแข่งกินกันไหมน้อง
Lobni Coffee. Patum Saha. Zorbu Bonzo. Corpsor. Chopsa. Ingab.
โอเคมึงได้กินฟรีแล้วไอ้มิสเตอร์เจ็บ โอ้ แดกแม่ง ใครเอามิสเตอร์เจี๊ยบมึงแดกช้าเอาเด็กกาก มึงมิสเตอร์เจี๊ยบมึงปากเล็กแล้วมึงกินแบบ ปากมึงมีแค่ซอกนิดนึง โอ้มึงกินไม่อ้วกเหรอมึงตายอดตายอยากมาจากไหน อ๋อเริ่มโมแล้วเริ่มโมแล้ว โอเคเริ่มโมแล้วโอ้โหเอาเฮ้ยอีบ้า เอ้าอีเด็กวิ่งหนีไปแล้ว ยิ้มเลย เด็กหมีอ่ะเออเด็กหมีอ่ะ เอาเฮ้ย ค้าง อีเด็กเหี้ยมาเนี่ย อ๋อเซ็งเลย มาตัวหยาบคายกับเด็กเลยอย่างเงี้ย กูเก่งกับเด็กและคนแก่ เด็กน้อยโอ้โหโพลิสมึงนั่งข้างโพลิสเหรอไอสัตว์โพลิสกูก็เอาไอ้แม่เย็ด
Giga.
เอ้
Banshee
ย
Z.
โอ้
Ornopsa
อ๋อ
Sagabal Deeb. Ha ha.
Nazoa.
Orduns Matani Wasabi.
อะไรวะเนี่ยอะไรคือนี้อันนี้คืออะไร
Damin Jobel. Yabby Ya, Yabby Toe, Saj. Oh, Nurbaga. Oh.
โอเค มาสู้กัน
Deans on the move.
มึงจะไฟเหรออีเด็ก มา
Hegel Nexa boy. Zubal. Jessa Wimafe.
ชั่วร้ายเลย โต้เถียงกับมึงเลย
Bootsy Temza Bebzami. Shampasa Wuji.
Gazu.
Za.
โอเคก็ มันก็จะค้างอย่างนี้
Insel Thorakni. Ta Vega Co. Wahid Zippa. Zumajib Zamadiga.
เราก็จะชั่วร้าย
Ka Maku Ra.
งาน โอ้ชั่วร้ายเราก็จะดูถูกนะดูถูกเด็กนะ เด็กดอกมึงหน้ากะหรี่หน้าหีหน้าหมีสุดๆเลยเข้าใจเปล่า
Your Zoo Masanaka.
โอเค ชั่วร้ายกูชั่วร้ายกูชั่วร้าย
Zogi Chinso.
โอ้เบลล่าอยู่ไหน
Lee. Oh. Viva Yard!
อ๋อ พวกขยะมันขึ้นพวกขยะเลยนะว่า เฮ้ยมึงจะไปไหนกูเปิดตัวเด็กก่อน เฮ้ยไอ้หนู มาไฟกับพี่ไหมน้องสาว เอ้ยน้องชาย พี่ต้องการจะไฟกับน้อง ฮะว่าไง มาเลย จะมาร์ติเนอร์ เฮ้ยมึงใครวะ กูกำลัง
Zen Zenzo. Chibi Mepso be Mepadoi.
วันนี้อะไรเงียบไป โอ้เด็ก
Daku! Niarb! Poison.
โอ้โห มึงโทรคุยกับเด็กเลยเหรอ อ๋อไม่ใช่
In speed Mahoggle Doy.
ไอ้ไฟไอ้ไฟไอ้ดอกไอ้เด็กดอก เราก็ต้องลักษณะอะไร ชั่วร้าย ใส่นะ
Gooby. Sort of pate.
สนใจไปสร้างจรวดกับพี่ไหมไอ้น้อง มึงบ้าหรือเปล่าไอ้ขยะเอ้ยพวกขยะอย่างนี้ บ้าจริง ดูถูกเลย กูใส่ให้หมดเลย
Niar, Shabala Z,
สมน้ำหน้าไอ้ไฟ
Yagadi. Zabu, Nibibansa Wasiga.
Oh. Episode 3.
Oh, Dibazeg. Oh.
โอเค ผมก็เริ่มง่วงแล้วเนี่ย
Yorksa Farbin. Steam.
Juku.
Oh.
เฮ้ย
Ah. Heavy D's.
อะไรวะ โอเค เราจะไปแนะนำตัวเธอนะ ดูเธอ เธอคือนางฟ้าแสนสวยหรือเปล่า หัวเราะได้ชั่วร้ายมาก
Bar Nibsy Hobble. Zakapatig, huh?
Mm-hmm. He's Rack.
Hmm.
Charlie
Mm-hmm.
เราจะเอาเรนโบว์มาซื้อ เรนโบว์มาเราก็จะเอานินจาบอมมา เรนโบว์อีกอันหนึ่งสแน็คอะไรไม่รู้โอเค เราก็จะเอาออกมา จุดชนวน โอเคเราก็คือประทัดบ้านเราเอง
Oh, Gerbil there.
เอาเจนั่นดีใจ
Oh.
เอา
Oh. Marble Nerds.
ใช้
Oh.
เราจะใช้นะ
Ho.
เรนโบว์เย้ เรนโบว์ เฮ้อเราก็ไอ้เฮียเนี่ยมอร์ติโน่ก็มองนะไอ้เฮียกูเจอเฮียนี่อีกแล้วเหรอเนี่ยอะไรเงี้ย
No.
โอ้โหกูจุดชนวนดีกว่า แต่เราก็จะมาชั่วร้ายกันดีกว่าเอ้ยวิ่งนี้ดีกว่า
Ooh.
อู้วู้วู้ อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าตัว ของเล่นว่าเราก็แนวว่าหนอนนะฮะ กูหยิบเลยครับกูชั่วร้ายของใครไม่รู้กูหยิบละไอสัตว์ กูหยิบละ
Nepnar.
โอเคกูแดกด้วย ของฟรี ของฟรีแบบนี้มันดี หยบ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  ขับบ้านไปต้องทำแล้ว โอเค ผมคิดว่าผมสนุกพอละ ผมว่าจะกลับบ้าน นะฮะ โอเคผมจะกลับบ้านละ เสียงมันเข้ามาเนี่ยเสียงนกนะครับ ออกมาจากนอก เย่กินฟรีกลับบ้าน ผมคิดว่าในบ้านเนี่ยคงไม่มีอะไรรออยู่ใช่ไหม โอเคผมคิดว่าผมกลับบ้านไปนะน่าจะ ไม่มีอะไรรออยู่นะฮะ คงไม่มีอีซอมบี้หัวดอรออยู่ใช่ไหม โอเคไม่มี เข้ามาเราเข้ามาใช้เลย ใช้นะฮะ โอเคผมจะ ขอดูหน่อยว่า อะไรมั่งเนี่ยในภาคนี้เนี่ยผมก็ ไม่ได้อะไรนะ นะฮะ ก็คือผมก็ยังไม่เข้าใจบางของบางอย่างนั่นเอง โอเคผมก็จะ ดูว่าไอ้มันจะมีอะไรมั่งเนี่ยที่จะช่วย กิจกรรมรัฐศาสตร์นะ ไอ้กิจกรรมรัฐศาสตร์เนี่ยผมก็ยังงงๆอยู่นั่นว่ามันเป็นอะไรอันนี้เป็นท่องเวทมนต์ แน่นอน ส่วนเราจะไล่ซอมบี้ไปยังไงอะไรอย่างนี้ ก็คือนี่คือปัญหาที่ผมพบอยู่ นั่นเอง คือ The Sims ภาคนี้เนี่ยก็จะมีพวกซอมบี้พวกอะไรออกมา โอเคผมก็ เบ็ดเตล็ด โอเคเอาไว้สำหรับคนแก่ โอเคสโนว์บอร์ดนี่คือสโนว์บอร์ด หัววะไอ้เหี้ย ไม่เป็นไร เดี๋ยวผมจะเข้าสู่ชีวิตอีกครั้ง แต่ผมมันจะเชียร์โอ เค เฮ้ยม้า My Little Pony My Little Pony ไปแล้ว อ้าวรออะไรครับเฮ้ยเฮ้ยรออย่าเพิ่งรอเอ้ย มึงฉลาดมาก แล้วเราก็มา wash hand and with our evil soap แล้วก็แปรงฟันแล้วก็นอน นั่นแหละเอ้ยมึงทิ้งงี้เลยเหรอ ไม่เป็นไรตอนเช้าเดี๋ยวเข้ามาเก็บ เราชั่วร้ายอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก แปรงฟันนะแปรงฟันเพื่อสุขอนามัยที่ดีนะฮะ ตัวจริงนี่ก็ยังไม่นอนเลย มาเดี๋ยวเล่น เดี๋ยวดูกันว่าผมแคสมากี่นาทีละ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราจะไปทำงาน เดี๋ยวเราจะ ไปทำงานใน กี่วัน อีก10 ชั่วโมงก็ เที่ยงคืนก็จะไปตอนเที่ยงนะฮะ ก็จะรีเวลาไปเร็วๆแล้วกัน อันนี้ก็เป็นตอนเที่ยงคืนแล้วนะฮะ ตอนเที่ยงเหรอ ก็มา ไปตอนเที่ยงนะฮะ ผมก็ โอเคอีก7 ชั่วโมง ก็คือ ตอน 7 โมง 8 โมงนะฮะ ก็ ไป7 โมงนั่นเองเดี๋ยวเราจะหลับถึง7 โมงเราก็จะไปทำงานกัน นะฮะเดี๋ยวทำงานเสร็จเนี่ยแล้วเราก็จะตัด part เลย หรือเปล่าสมมติไหร่ใครจะไปตัด part ง่ายๆ โอเค เราก็จะหลับถึงโอเคประมาณนี้ โอเคมึงฉลาดมาก ไอ้นี่มันเข้ามาได้ไงเนี่ย ฮะอีเนี่ยมันเข้ามาได้ไง ดูครับมานั่งดูกันดูอ่ะ คือปัญหาคืออีนี่เข้ามาได้ไง
Oh, Splortney.
เตะเลย กูเตะเลยไอ้สัตว์
<laughs>
ถีบแม่ง ตั้ง ให้ชื่อว่าบราวน์ โอเค ผมจะอาบน้ำแล้วก็ มา ทำอาหารจะด้วยขอเป็น ซุปกระป๋องแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเอ้ยมันต้องมาทำงานแล้วนี่หว่า โอเค ผม
Ooh. Ooh.
ไปเลยอุ้ย ประจวบหัวหน้าครับ โอเคตอนนี้ที่บ้านผมเนี่ยก็ ยังเน่าเหม็นเหมือนเดิมนะฮะ โอเคเราก็จะไป มีเด็กมาละเด็กมาส่งของ ไปหมดกะนี่ก็2คือมึงอยู่ที่ทำงานไม่แดกเหี้ยเลยอ่ะ เอ้ยอะไรอ่ะกาดทางอาชีพ อะไรวะ overtime ฮะ OT แม่เย็ด อ๋อ ได้กินข้าวด้วยแล้วก็ ทำ OT ไป ปัญหาคือผมไม่อยู่บ้านแล้วไอ้นี่มันเข้ามาได้ไง ผมคิดว่ามันน่าจะมีพลังงาน โอเคได้ตังมา เราจะอ่าน The Sandwich the Horror เหรอ กลับมาเนี่ย น่าจะล้มเลยพวกนี้ไปก่อนแล้วกัน แล้วก็กลับมาเนี่ยมึงก็จะห้ามอ่านมึงต้องมาทำความสะอาดก่อน แล้วมึงก็ บริจาค เพื่อทำลายสักร้อย <laughs> สักร้อยนึงอันนี้ก็บริจาคทำลายสักร้อยนึง เอ้า ทำไมมึงใส่ชุดเนี่ย
Nerdu! Jarg!
ซื้อไอติมหน่อย โอเคเราจะมาซื้อไอติมนะฮะ ไม่เราซื้อนี่เลย15 บาท
Lipo Noosh.
แค่ ซื้อเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะออกมานี่เราก็จะ เอามารีไซเคิลเลย รีไซเคิลเสร็จแล้วเราก็จะมา ดูโทรทัศน์หน่อย โอเคเราต้อง รู้สึกว่าเหมือนไอ้เจ้ามิสเตอร์เจฟเนี่ยจะไม่สบายนะ โอเคเราก็จะมา จัดเตียงแล้วก็ นอนหลับ โอเค ก็จะหลับนะฮะ เดี๋ยวก็ขอจบการแคส เพียงเท่านี้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามารอชม part หน้านะครับนายเจี๊ยบ โชริกาได้ไหม ใน The Sims 3 โอเค นอนดีกว่านะมิสเตอร์เจี๊ยบโชริกา หลับฝันดีเพื่อน หลับฝันดีหลับฝันดี